เอฟ ซี แฟนคลับร่วมส่งกำลังใจหมอลำสาเกตนครศิลป์เกิดอีหยังขึ้นกับหมอลำสาเกตนครศิลป์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาพี่น้อง แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม เกิดอะไรขึ้นกับหมอลำสาเกตนครศิลป์ภายใต้การบริหารงานของเจ๊สี่พาเพลินเนาะพี่น้องเนาะสำหรับหมอลำสาเกตนครศิลป์ถือว่าเป็นวงหมอลำน้องใหม่ ปีนี้เป็นฤดูกาลปีแรกพี่น้องอ่ะกะหลายๆคนกะส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเปิดฤดูกาลเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสืบเนื่องมาจากมื้อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาพี่น้องนั่นก็คือมื้อคืนนี่แหละทีมงานหมอลำสาเกตนครศิลป์เพิ่นมีคิวการคิวงานอยู่ที่ตลาดนัดสีชมพูบ้านโพนสนุกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น เอฟ ซี แฟนคลับไปรอต้อนรับหมอลำสาเกตนครศิลป์เป็นจำนวนมากพี่น้องแต่แล้วเหตุการณ์ที่หลายๆคนบ่คาดคิดก็เกิดขึ้นนั่นก็คือได้เกิดพายุบ่ว่าสิเป็นฝนและก็ลมเข้ามาพร้อมกันพี่น้องเหตุให้เวทีของหมอลำสาเกตนครศิลป์นี่พังถล่มลงมาได้ยินตั้งแต่เสียงเพิ่นประกาศออกไม่เนาะพี่น้องเนาะขอให้ศิลปินออกมาให้ห่างจากตัวเวทีว่าสั่นแล้วเฮาก็สิเห็นภาพบรรยากาศคือเวทีนี่พังลงมาพี่น้องอ้าวหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วบ่ว่าสิเป็นบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการหมอลำคณะต่างๆหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับร่วมส่งกำลังใจร่วม save หมอลำสาเกตนครศิลป์เป็นจำนวนมากพี่น้องอ้าวเป็นจังไดภาพบรรยากาศเดี๋ยวแอดมินน้อยสิขึ้นภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไปนำเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหเรียกว่าได้รับความเสียหายบ่แม่นน้อยพี่น้องสำหรับหมอลำสาเกตนครศิลป์ซึ่งล่าสุดนี้ทางด้านของเพจสาเกตนครศิลป์เพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวคือกันพี่น้องอ่าเหลือใจเด้เพิ่นว่าเวทีพังเมิดล่มเมิดพายุเข้าไปเมิดเลยพี่น้องเอ้ยว่าซั่นอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม save หมอลำสาเกตนครศิลป์แฮชแท็กพายุว่าซั่นหลังจากที่หลายๆท่านเนาะพี่น้องเนาะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ได้เห็นคลิปแบบนี้แล้วว่าว่าสิเป็นซานเล้าบันเทิงศิลป์ก็ได้มีการออกมาส่งกำลังใจเจ๊สี่พาเพลินคือกันพี่น้องซานเล้าบันเทิงศิลป์ส่งกำลังใจให้เจซี่แล้วก็ทีมงานหมอลำสาเกตนครศิลป์เจอพายุลมฝนเห็นให้เวทีถล่มขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับว่าซั่นสำหรับเจสี่พาเพลินเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็สิฮู้จักเพิ่นก่อนหน้านี้เป็นหนึ่งศิลปินของหมอลำระเบียบวาทศิลป์ของพอเอะพอเปียหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้อ่า มาอยู่กับหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นี่ละหมอลำของพระเอกบูธจักรพันธ์นี่ละพี่น้องก่อนสิได้ตัดสินใจมาตั้งวงหมอลำของเจ้าของนั่นก็คือสาเกตนครศิลป์ถือว่าปีนี้เป็นฤดูกาลปีแรกภายใต้การบริหารงานของเจ๊สี่พาเพลินซึ่งกับว่าแมนเฉพาะซานเล้าบันเทิงศิลป์พี่น้องทางด้านของระเบียบวาทศิลป์เพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวส่งกำลังใจคือกันสำหรับหมอลำสาเกตนครศิลป์ระเบียบวาทศิลป์ได้ออกมาโพสต์พี่น้องขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาเกตนครศิลป์เจ๊สี่พาเพลินในการเผชิญกับพายุขอให้ทีมงานทุกคนปลอดภัยครับ SAVE สาเกตนครศิลป์แฮชแท็กระเบียบวาทศิลป์เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่หลายๆท่านได้เห็นแบบนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มีการเข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจหมอลำสาเกตนครศิลป์เป็นจำนวนมากขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะขอให้ปลอดภัยขอให้ปลอดภัยอ้าว ถึงแม้ว่าสิเจอกับเรื่องเล่าแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ยังมีความอบอุ่นในวงการหมอรองหมอลำเพื่อนพ้องน้องพี่รวมถึง เอฟ ซี แฟนคลับยังให้กำลังใจคือเก่าพี่น้อง ซึ่งมื้อแรกนี่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับหมอลำสาเกตนครศิลป์เพิ่นก็ยังทำการแสดงอยู่หมองเก่าพี่น้องแก่มือใหม่ว่าซั่นเถาะหลังจากที่เมื่อคืนนี่ก็ เอฟ ซี แฟนคลับไปรอให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น บางคนก็คอมเมนต์เข้ามากำลังม่วนเลยว่าซั่น อ้าวนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อแรกนี่ก็ทำการแสดงอยู่ที่เดิมตลาดนัดสีชมพูบ้านโพนสนุกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทางนครพนมเบิ่งแยงหมอลำสาเกตนครศิลป์นำเนาะพี่น้องเนาะไปให้กำลังใจเพิ่นหลายๆถือว่าเป็นวงหมอลำน้องใหม่พี่น้องนั่นล่ะแต่ว่าผู้บริหารเพิ่นก็มากด้วยประสบการณ์ไปอยู่กับวงหมอลำหลายวงเก็บเกี่ยวประสบการณ์จนว่าได้ตัดสินใจมาตั้งวงหมอลำเป็นของเจ้าของถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงหมอลำที่น่าจับตาพี่น้องสำหรับสาเกตนครศิลป์บ่แม่นวงหมอลำ ขนาดใหญ่กับบ่แม่นน้อยถือว่าอยู่ในระดับกลางๆเนาะพี่น้องเนาะสาเกตนครศิลป์เป็นหมอลำทางจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ล่ะอ้าวฝากเป็นกำลังใจเบิ่งแยงกันพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่วงการหมอร้องหมอลำบ่ถิ่มกันสุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะแอดมินหน่อยขอส่งกำลังใจให้สำหรับหมอลำสาเกตนครศิลป์เจ๊สี่พาเพลินพี่น้องปังปังมันมันเฮงสำหรับค่ำคืนนี้ปลอดฝ่าปลอดฝนมาสั่นเถาะพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ